สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ จะพาไปไหนคะ เห็นหรือยังคะว่าดอกอะไรเอ่ยบานเบ้อเร่อเบ้อเร่อนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปชมทุ่งดอกไม้ที่แสนสวยนะคะ ยังกับสวิตเซอร์แลนด์เลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ สถานที่ที่เรากำลังจะไปนี้นะคะ อยู่ในกลางป่ากลางหุบเขาของเมืองชลบุรีจ้า เอาใครอยากรู้ว่าที่ไหนตามมานะคะ ว่าเรากำลังจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนนะคะ เราไปกันวันนี้ไปตาม จุดพิกัดของโซเชียลนะคะ โซเชียลเป็นจุดชี้พิกัดนะคะว่ามีสถานที่สวยงามอยู่แห่งนี้นะคะ เราก็จะไปตามนะคะ นั่นก็คือที่ไหนเอ่ย มีใครเห็นและเคยไปบ้างคะที่แห่งนี้นะคะ
ผิดบ้างถูกบ้างเป็นธรรมดานะคะ
ที่ ไร่คีรีบูรพาชลบุรีจ้า
การขับรถ เพราะว่าเราต้องการจะพามาชม
ตามมานะจ้า
ดอกไม้สวยๆข้างทางนี่เอง
ไปด้วย GPS มีหลงบ้างผิดบ้างถูกบ้างเป็นธรรมดาจ้
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
อ๋อนางมาตามเราแล้วค่ะ
า
มีผู้มาตามเรากับผิดผิดค่ะตามมาค่ะ
ผิด มึงผิด ผิดผิด
ธรรมดานะคะในการขับขี่รถเราก็จะมีผิดบ้างถูกบ้าง เดี๋ยวน้องก็จะตามมานะคะ น้องขาเราไปผิดค่ะ
เลี้ยวขวา
อิน
ขับต่อไปอีก1 กิโลเมตร
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า อยู่กลางทุ่งกลางป่าเรามาเพราะ โซเชียลแนะนำมานะคะ ทุกวันนี้สถานที่สวยงาม คาเฟ่น่ารักมุ้งมิ้งเราก็จะไปตาม โซเชียลค่ะทุกวันนี้ถ้ามีโซเชียลเข้าไปถึงที่แล้วที่เหล่านั้นจะดังได้โดยไม่ต้องมีหน้าร้านนะคะทุกคน ไหนคะไร่
มาถึงแล้วจะเจอทางที่ถูกต้องแล้วจ้ะทุกคนเลี้ยวขวาจ้า
คีรีบูรพา
ตามมาจ้า
ตามไปจ้า ไปแล้วจ้า มาตามพิกัดของโซเชียลค่ะพูดได้แล้วนะจ๊ะ พิกัดโซเชียลโอ้โห my god my god มันสวยอย่างนี้นี่เอง จัดไปค่ะ
ยังไม่เห็นก็เห็นแต่รถ
คนมาเยอะไงคะหมายถึงรถค่ะรถคนเนี่ยค่ะ คุณคิดเอานะคะหัวละ50 บาท แล้วคุณมา40 บาท รถขนาดนี้เห็นไหมคะว่าโซเชียลเขาบอกมาว่า
สัญญาณ GPS
แหล่งไหน มีความน่า ท่องเที่ยว นี่แหละค่ะเพราะว่าโซเชียลทุกวันนี้ เราอยู่ได้ด้วยโซเชียลนะคะ
ทางโน้น
เข้ามาตามโซเชียลค่ะเพื่อนๆที่ไหนคะพิกัดเห็นพิกัดหรือยังคะว่าเรามาถึงแล้วนะคะพิกัดของเราคือไร่คีรีบูรพาค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน เยอะมาก
ทานตะวันสองหย่อม
เยอะมากจ้าเยอะมากมาก
คนละ40ซ้าย ซ้าย
ขอให้ไปคุณ
เขาสี่
ก็สี่ไปนี่นะ
อย่างนี้ก็จะตรงไป เอาอันนี้
ค่ะขับเข้ามาจ่ายตังค์แล้วนะคะ หลังจากจ่ายตังค์เข้าหัวเข้ามาแล้วนะคะ ก็หาที่จอดรถกันไปจ้า ที่ไหนว่างก็เสียบเลยจ้าทุกค
นี่คือรถที่เข้ามาเที่ยวนะคะ
น
ที่มาเที่ยวในสวนแห่งนี้นะคะ ก็คือที่ไร่คีรีบูรพานะคะ จะเห็นว่ารถเยอะมากนะคะ วันนี้ มีรถเข้ามาตลอดเลยค่ะเพื่อนๆ
จ้า เอาดอกไม้พันธุ์สวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ดอกไม้สีสันสดใสสวยงามหลายสีหลายสันมากเลยนะจ๊ะ ก็เลือกเอานะคะว่ามุมไหนที่ใครอยากจะถ่ายรูปอยากจะเช็คอินหรืออยากจะเอารูปสวยๆออกไปลงโซเชียลไปลงสื่อ
เพื่อนๆจ๋าตรงนี้อยู่
เราก็เลือกเอาได้เลยนะจ๊ะ
ที่ไร่
ตามอำเภอใจนะจ๊ะ
คีรีบูรพาทุ่งทานตะวันนะคะ ที่ชลบุรีค่ะ คนเยอะมากค่ะ มาในวันนี้ซึ่งเป็นวันพ่อนะคะ ไม่เยอะธรรมดานะคะ ค่าเข้าชมดอกไม้หัวละ 40 บาทค่ะ
ก็มีดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ อย่างที่แพนกล้องให้เพื่อนๆได้ดูนะจ๊ะ มีหลายชนิดหลายแบบหลายสีสันนะคะ มากระทบกับแสงพระอาทิตย์ที่สวยงามนะคะ มันก็จะทำให้เราถ่ายรูปออกมาได้สวยงามนะคะสำหรับใครที่ต้องการอยากจะมาถ่ายรูปนะคะ เพื่อไปบันทึกไว้นะคะ ก็มาได้เลยจ้ะที่นี่สวยจริงๆจ้า ทุ่งก็กว้างใหญ่นะจ๊ะ เนื้อที่เขาบอก 30 ไร่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับฝั่งที่เราจอดรถนะคะ ฝั่งทางด้านเขาลูกนู้นนะคะ ก็จะเป็นทุ่งดอกทานตะวันนะคะ ที่บานสะพรั่ง ชูช่อ รับแสงพระอาทิตย์นะคะ ก็จะเป็นที่ทุ่งที่สวยงามมากเลยนะจ๊ะ ก่อนจะไปเราก็จะผ่านดอกไม้พันธุ์ต่างๆอีกนะคะ แล้วก็มีจุดเช็คอินให้เราได้ถ่ายรูปนะคะ ก็เพื่อนๆลองมองดูเป็นแนวทางนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมา หรือใครที่เคยมาแล้วมีจุดเห็นแตกต่างยังไงก็บอกก็คอมเมนต์กันได้นะจ๊ะ วันนี้เป็นวันพ่อนะคะ วันที่ 5 ธันวาคม มารีวิวที่ไร่ คีรีบูรพาทุ่งทานตะวันที่ชลบุรีนะคะ คนเยอะมากค่ะเพื่อนๆ คนเยอะกว่าดอกไม้อีกนะคะ เท่าที่ดู ค่าบัตรผ่านประตูเข้ามาชมในไร่ทานตะวันแห่งนี้นะคะ คนละ 40 บาทค่ะ คิดดูนะคะว่าวันนี้คนมาเยอะขนาดไหน รถเยอะขนาดไหนนะคะ ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของเจ้าของเขาที่มีหัวและมีไอเดียในการจัดนะคะ เขาก็สามารถที่จะ เรียกผู้คนที่เข้ามาเยี่ยมชมสวนของเขาได้นะคะ ตอนนี้ ถือว่า สวยมากนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากมาดูก็มาได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าชมสวนทานตะวันนะคะ ดอกที่บานสะพรั่งนะคะ สวยงามท้ากับแสงพระอาทิตย์นะคะ แล้วก็เต็มสวนไปด้วยดอกทานตะวันเลยนะคะ ในบริเวณแห่งนี้นะคะ ก็ถือว่าสวยมากเลยค่ะสำหรับดอกทานตะวันที่บานสะพรั่งในตอนนี้นะคะ แต่ก็มีคนเยอะนะคะ แต่เราสามารถที่จะเข้าไปเลือกถ่ายรูปได้นะคะ นี่คือบรรยากาศของทุ่งทานตะวันที่ไร่คีรีบูรพาแห่งนี้เลยจ้า อ้าวถัดมานะคะก็จะเป็นจุดตรงนี้เรียกว่าจุดเช็คอินของสวนก็ว่าได้จ้ะเขาก็จะมีที่ให้เรานั่งถ่ายรูปนะคะ เป็นจุดเช็คอินของที่นี่นะคะ ว่าแต่ละมุมเราจะถ่ายมุมตรงไหนนะคะ ใครมาเป็นคู่ก็ถ่ายเป็นคู่ ใครมาเดี่ยวก็วานเพื่อนถ่ายให้นะจ๊ะ เอาบรรยากาศของช่อดอกไม้นะคะ ที่ยังไม่บานสะพรั่งเต็มที่นะคะ มาให้ดูนะคะ นี่ก็คือดอกทานตะวันเล็กนะคะ ที่ยังไม่บานนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าน้องก็กำลังจะบานนะคะ หลังจากบานแล้วก็คงจะสวยงามสะพรั่งเหมือนรุ่นพี่ที่บานไปแล้วแหละค่ะ เป็นไงคะสวยไหมคะเพื่อนๆชอบไหมคะใครที่ชอบดอกทานตะวันหวังว่าคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็มีดอกไม้พันธุ์ต่างๆด้วยนะคะ ที่ถ่ายรูปมาฝากเพื่อนๆค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆได้มาชมทุ่งทานตะวันนะคะ พามาชมดอกความสวยงามของดอกทานตะวันนะคะ ที่บานสะพรั่งเหลืองอร่ามไปทั่วนะคะ ซึ่งก็คล้ายๆกับสวิตเซอร์แลนด์เลยทีเดียวนะคะ ที่นี่ก็ไม่ไกลนะคะไร่บูรพานะคะไร่บูรพาวิถีที่ชลบุรีค่ะ จากกรุงเทพก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆก็มาชมกันได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาให้กำลังใจและมาติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย